Handgun พี ซี ซี Championship สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกของการแข่งขันใน พี เอส ซี AUSTRALASIA HANDGUN PCC Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนักกีฬาจากทั่วโลกกว่า แปดร้อย คนต้องลงชิงชัยยิงทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสี่ stage ระยะเวลา สี่ วัน โดยนักกีฬาแต่ละคนจะต้องยิงกันวันละ หก stage ดอกเตอร์รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชรนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีหัวหน้าทีมยิงปืนรณยุทธจังหวัดจันทบุรีเผยจบวันแรกวันนี้ทีมโดยภาพรวมถือว่ายิงใช้ได้จัดว่าดีแต่ไม่ดีมากเพราะมีปัญหาเรื่องกระสุนอย่างไรก็ตามในระยะเวลาที่เหลืออีกสามวันทีมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยและจังหวัดจันทบุรีของเรา
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกสำหรับการแข่งขันนะครับ สำหรับทีมผม แข่งตั้งแต่หกโมงสี่สิบนาทีตรงเวลาเป๊ะนะครับ ฟ้าสางก็ ใส่กันเลยนะครับส่วนทีมที่สองก็แข่ง เก้าโมง สี่สิบนาที นะครับ ก็ทีมสองกำลังแข่งอยู่สนามแรกนะครับของผมเสร็จแล้วของผมทีมผมเสร็จแล้วนะครับก็วันนี้ ในทีม เอ่อหัว ยิงดีครับ กลางยิงเหนียวครับหางก็ยิงเหนียวครับแต่วันนี้สำหรับผมยิงแค่ ใช้ได้ครับไม่จัดว่าดีแล้วก็ไม่ดีมากนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องกระสุนครับ กระสุนมีปัญหาคือสับไม่แตกหลายนัดนะครับเรามาใช้กระสุน ที่อินโดนีเซียนะครับ
Blank clear time two five two three. Two five two three.